สวัสดีครับ เพื่อนชาวเกษตรกรไส้เดือนครับ วันนี้ดินอุ้มน้ำฟาร์มนะครับ เราจะมาพูดถึง วิธีการ สองอย่าง คืออันที่หนึ่ง การลดกลิ่นเหม็นในการแพ็กเกจ ครับในการนำไปใส่กระสอบก็ดีใส่ถุงก็ดีกับอันที่สองการเพิ่มรายได้จากการแยกตัวอ่อนออกมานะครับ หลังจากที่ เราร่อนนะครับ มูลไส้เดือนออกมาแล้ว อันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เราร่อนมูลไส้เดือนออกมาแล้วเนี่ย เราเก็บมูลไส้เดือนทิ้งไว้ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้น เรานำมูลไส้เดือนมาร่อน นะครับ เพราะว่าภายในสองอาทิตย์เนี่ยไข่ก็ดี หรือว่าตัวไส้เดือนที่ตัวเล็กๆก็ดีเนี่ยเขาจะเติบโตขึ้น เขาจะออกจากไข่ นะครับ หลังจากนั้นเราเอามาร่อนด้วยตะแกรง สามมิลก็ได้ครับ นะครับ หรือจะหนึ่งมิลก็แล้วแต่นะครับ มาร่อนอีกครั้งเพื่อแยกเอาตัวไส้เดือนตัวเล็กๆออกมา นี่คือไส้เดือนที่ผมร่อนได้หนึ่งกะละมังครับ นี่เพียงแค่หนึ่งกะละมังได้ออกมานี่ก็ เยอะอยู่นะครับ วิธีการเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ใส่ไส้เดือน นะครับ ตะแกรงร่อน ใส่ ครับ แค่นี้แล้วเราก็ร่อน ตามปกติเหมือนที่เราเคยร่อนเนี่ยแหละครับ ครับ อันนี้คือผมสาธิตเพราะปกติผมใช้เครื่อง นะ แต่อันนี้คือเราผมมาสาธิตให้ดู เพียงแค่นี้ครับ เพื่อนเกษตรกรไส้เดือนก็จะได้มูลไส้เดือนที่มีกลิ่นลดน้อยลงจากการตายในถุงของตัวไส้เดือน และ ตัวไส้เดือนที่เราแยกออกมาเพื่อเพิ่มปริมาณ ตัวไส้เดือนที่เราจะนำไปเลี้ยงได้ต่อนำไปขายก็ดีหรือจะไปเพิ่มจำนวน กระมังหรือเพิ่มจำนวนผลผลิตของเราก็ดี นะครับ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงได้ประโยชน์ จากการ แนะนำของผมบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ดินอุ้มน้ำฟาร์มครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าที่มีประโยชน์ต่อไปครับ